ขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ขึ้นเสาเอก
ไม้เนี่ยนะ
เออ ลมแรง เอาอะไรป้องวะป้องก็มัง
เก้าวินาที
นั่นนะโม
เก้านาทีต้องเก้าวิด้วยนะ
ออกมา
เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
มาข้างหน้าข้างหน้าโต๊ะ
รู้อยู่ ต้นตาแล้ว
อ่ะเดินข้ามมา มานี้
ต้นไหนยังไม่เก้านาทีเลย
เอาไว้ไหน
แม่เราไม้อะ
จุดไว้ก่อน
นี่ไงไม่เอาไม้ไปด้วย
เอาไม้วาง
ไม้มงคลอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูชื่อมันด้วยจะจะปักลมไหน
วางไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอปักกลุ่มเดียวไม่ใช่เหรอ
หลายลูกก็ได้
ไม้เก้าอ่ะ
เก้าเก้าปักปักหลุมเดียวใช่ไหม
หลายลูกไหม
ปักไอ้ได้จะจะดูว่ามัน
หลายหลุมก็ได้
เดี๋ยวของบ้านต้อง
มีชื่อ เออมา
ไม่วางโต๊ะก่อนนะ
วางโต๊ะก่อน
ไหนไหน
กี่นาทีแล้ว
ไหนจะเอาไม้ไม้วางไง
เก้าศูนย์สาม
วางโต๊ะนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกก่อนนะเดี๋ยวไล่วางตามลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เอามา เอามานี่อ่ะ
เอามาที่โต๊ะก่อนเดี๋ยวดูเอาเอาไม้ไม้ไป
มานี่มา
ใบมี
ประยูนปักก่อน
ใบอะไรอะ
พยุงอะพยุงอะ
ใบอะไร
มันมีใบมาให้อะใบ
พยุง เอาไม้ขนุนแล้วปักเอ่อหัน
ใบชื่ออะ
ใบปิวปิ้วปิวไปไหนแล้ว
หลัง ใบปลิวมี
อะไรอะไม่มีอยู่ไหนอะ
ใบเล็กๆอ่ะ
เมื่อกี้เอาไว้ตรงเนี้ย เอาไว้ตรงเนี้ย
ใบอยู่ไหน
เอาไว้ที่ห่ออะที่ในห่อของมันน่ะ มันน่ะที่เอายางออกอะ
เออมันจะมีใบไงให้เวลาใส่อะ
รู้แล้วมันปิวที่เนี้ย
ไม่รู้
ไม่ใช่
นี่ที่เอที่ออมสิน
ยังออมมา
น้องออมไปเมื่อกี้ไปไหน
ไปเมื่อกี้นะ
รถไหน
ไปหยิบมาเร็วๆให้ว่าง
ก็เอายางเอายางรัดเอาไว้
รู้แล้วมันปิว
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
ไปหยิบมา
ได้ยัง
ยัง
ยังใช่ไหมไม่ไอ้ทำได้จุดทูปก่อนไอ้นั่นเขายกอะเวลายก
เลิกเลิกเลิกยกอันนี้นะ
เออ
เลิกยกยกเสานะไม่เกี่ยวไหว้นะ
เออ ไม่เกี่ยวเลย
เอาเลยเอา
ไหว้ไหว้
อือ
ไปยก
ได้เลย
หือ
ไหว้ได้เลยเอาไหว้ดิ เองเนี่ยไหว้ไปดิหน้าอะไรอะ
มีกี่ดอกเอง
แล้ว
หกดอก
อะแล้วมึงจะไหว้ภาษาอะไรเจ็ดดอก
ปะ
เอา
เก้าดิ
เพิ่มอีกสองห้าพอมึงเอาบอกห้า
เจอมาเจอเปล่ากระดาษอะ
ระวังไว้
มันไม่อ่านว่ะ
เราไม่ใช่ของว่างว่ะ ไปดูได้ไหม
เนี่ยพอไอ้นั่นยกไอ้นู่น เวลาเวลายกอันนี้
กี่โมง
เนี่ยเราจะเอาไม้
กี่โมงแล้ว
แต่งแล้ว
เก้าศูนย์หก
เอาไม้
เก้าศูนย์หกอีกสองสามนาทีอีกสามนาที
กี่โมงแล้ว เตรียมมา มาเตรียม
แล้วไม้อะไม้
นะเดี๋ยวยกเสาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตักเอาเอาบอก
ใส่พลอยเลยป่ะ
ใส่เลย
ใส่ใส่พร้อมไม้อะ
โรยใส่ไป
ใส่พร้อมไม้
ใส่พร้อมไม้ใส่
อ๋อ
พร้อม
พร้อมไม้
รอเลิก
อะไร
ยก
รอเลิก
เป็นคน
เอาถือไม้
ใส่ก็ได้
นี่ตอนนี้ฮะ
นี่คืออะไรป๊อปคอร์น
เอาไปเอาไปอบเลย
ข้าวเนี่ยข้าวตอกเนี่ยข้าวตอก
มาเลย
ไอ้นี่เป็นปูนแล้วเราก็เอานอนนอนๆไปไว้ใช่ไหม
พะเยา
เดี๋ยว
ฟัก
ตอนเทปูนเดี๋ยวจะเก็บให้อีกรอบ
ฝักทอง
เออเออเออนอนนอนไว้ก่อน
ว่าฝักทอง
ตอนเทปูนต้องเก็บอีกครั้ง
อืมอืมอืม
ถ้ามาก่อนมา
ทำไมไอ้
เออ
ลูกน้องน้อย
แค่นี้แหละ
หรือว่าหยุดหมด
ยังไม่กลับมา
อ๋อ ไปปีใหม่เพลิน
กลับมาแล้ว
ฝนตกฝนตก
อ้าวล่าแล้วมาเทวดา
นี่พาน้องเข้ารถไป
เดี๋ยวมีน้ำฝน
พรมน้ำมนต์แล้วเว้ย
ไปอยู่
อ้าวเทวดาพรมน้ำมนต์แล้ว
นั่นแหละไปอยู่ในนู้นน่ะไป
เอาไว้ปูนมาไว้อันนั้น
เอา
เทวดาพรมน้ำมนต์ให้แล้วอ้าว
เสาเดียวเลยเพราะมีอย่างละอัน
เสาเดียวใช่ไหม
กี่โมงแล้ว
อืม
อ๋อเออเสาเดียวเลย
จะเสาเอกไปเลย มีอย่างละอัน
เออเออ
เก้าศูนย์แปด
นาที อ่าของกูหก
ศูนย์แปดแล้ว
ของแปดได้ไง
ท่องเลย
ของเองตรงเปล่า
ถ้าจะท่อง
แต่พอดีฝน
ตรง
อะไร
ตกเลยเอ๊ะดีฝน
เป๊ะ
เออเว้ยเออเออ
ตกเลย
พาน้องเข้ารถไปเข้า
อ่าพรมน้ำมนต์
พี่ก็
รถน้องออมเข้า
พอดีเลย
ศูนย์หก
ไปแล้ว
รถไป
ไป
ฮะ
เออหกหก
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ของกูหกตรงกับโทรทัศน์เป๊ะ
อะ
สตาร์ทรถเลยก็ได้แซม
เจ้าเร็ว เอาน้องเข้าไปเข้ารถไป
อ๋อ เก้าศูนย์หก
อ้าว
เออแหมไอ้นี่
มองกับหัวกับหาง
มั่วแล้ว
ฝนตกเว้ย
ผมน้ำมนต์ด้วย
โอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขมาก
เออ
เย็นจนหนาวเลย
เจ็ด
ก็ไม่ใช่ต้องดูอันนี้
อะไรพูดท่องท่องก่อนได้
เออ
แปด
ไหมอะ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องท่อง
แปดอ้าวไอ้ไอ้
ติดเครื่องสิ
แต่ว่าไม่ต้องเปิดไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้องปิดประตู
เออต้องเปิดไว้แค่นั้น
เก้า
ยังยัง
แปด
เจ็ดอยู่
แปดแปดนานดิแปด
ใจเย็น
ย่อยโหเลย
แปด
ยัง
ๆเล่นกับน้องในนั้นแหละ
แปด
ก็ไปเข้าฝั่งนู้น
เนี่ยทำไมแปดนานเนี่ย
ก็
ก็ไป นี่ก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
เออ ตั้งขึ้นเดี๋ยวสิแปดยัง
นาทีแล้ว
ยังไม่แปดเลย
ไอตอนลงอะ
เจ็ดอยู่อ่าไปช่วยกันยกอ๋อ
มาดิ
แปดแล้ว
มันหนัก
แปดแล้วเอาไปช่วยกันยกเร็ว
มาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวหนูดูให้
ไปมาช่วยกันยก เร็วเร็ว
โอ้ยต้องบอกนี่แหละเป็นป่า
เออยก
ส่งส่งเอากันดิ
ตั้งเออ
เอา
ตรงให้เห็นเปล่าเห็นเปล่ามา
เอา
มา
เห็นแล้ว
เอานี่
มาสิ
อะ
ดูไว้
เอาแล้วเก้ายัง
แปดอยู่
แปดอยู่
เอาเถอะ
แซมเร็ว
เดี๋ยวไอ้จอนน่ะขาไอ้จอนลงอะ
เอายัง
ก็เก้าพอดีเนี่ยแปดอยู่
ไอ้นี่
แปดอยู่
แปดอยู่
แปดอยู่แปดอยู่
เพราะ
อยู่
เก้ายัง
เก้าเออเก้าเลยเก้าไปสิบเลยนะ
แปดอยู่โอ้ยแปดอยู่
ไม้ครับ
เหมือนเพิ่งแปดเว้ย
แปดอยู่
อะไรวะแปดอยู่แปดอยู่
แปดอยู่
เราก็แปดอยู่อะยังไม่
ยังศูนย์แปดอยู่
แปดอยู่
เก้า
แปดอยู่แปดแปดแปด
เก้าแล้ว
เอาเก้าเอาโอ้ย
เก้า อิว
โอ้ยโอ้ย
อิว
โอ้
ทางนี้
ยโอ้ยไป
โย
ไป
โย
ไป
โย
โย
อยู่เย็นเป็นสุข
เออ
เออ
เจริญรุ่งเรือง
เออ
เอาเฮงเฮงรวยรวย
ไม้อะไม้ ไม้
ปักคนละอันเลยเดี๋ยวปักนี้อ้าว
อาแซมอย่าบัง
หลุมนี้หลุมเดียวเลยเหรอ
เดียว
ถ้าไล่ไล่ได้นะ ตามใบอะ
ฮะ
ไล่ได้ปะ
ไล่ได้
ไล่ตามใบดีกว่ามั้ง
ไล่ตามใบที่ที่
ใบที่ให้
เออไล่เออนี่ไง
จะเอาอะไรต้นแรก
เอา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 พยุงอันนี้เปล่า
มันมีความหมาย
สักทอง
อันนั้นชัยพฤกษ์
อยู่ในนั้นอ่ะ มีความหมายอยู่ใน
ไหน ดูดูนี่อัน
พยุงอะ
สักทอง
แรกอะไร
อันนี้สักทอง
ช่วยกันอ่าน
พยุงอันนี้อันนี้พยุง
อันนี้สัก
อะพยุงต้นแรก
อะไรอะไรก่อน
สักทองกับพยุง
แล้วก็
อะไรก่อนก้อย
ทองหลาง
อะเอาเอา
ฮะ
อะไรก่อน
ใบนี่ใส่
ยังทองหลางก่อน
เนี่ยไล่ตามหลุมมาได้นะ
อะ เอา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 
อ๋อ
อ๋อ
ทุกหลุมเลยใช่ไหม
เอาสักทองใส่ไปกับพยุงสองสองอัน
เออ เขาที่มีอะ
หลุมนี้ อันนี้ก็อะไรพยุง
พยุงกับสักทอง
เอาละไอ้คนค้ำไม่ค้ำมายืนทำอะไรเนี่ยเต้
เอา เพชรพลอยเอาไปใส่สิไปใส่
ขำด้วยอ่าเขาขำหน่อย
ท
ใส่อันเดียวเฟซพลอยใส่หลุมนี้หลุมเดียว
เออ
นั่นแหละ แกะตรงนั้นแหละ
ไม่ทำไมไม่ไม่อยู่
นั่น
อยู่ป่ะ
ค้ำนะ
อ๋อ
ค้ำสามทาง
อ๋อ
ไหนเสาโทอะ
นะไปสิ ปล่อยไปสิมันมีตะปูค้ำอยู่
เอกโทอยู่ทางไหนอะทางเนี้ยเหรอ
รูดรูด
วิ่งโน้ตเออโอมันเอ็นไม่ขึ้น
โทใช่ปะ
เออ ใบใบเงินใบทองเออเอา
อ่าล็อกมาครับ
ใส่โอ้โหตายไม่ให้แตะ
ไม่แกะซะก่อนไงอะ
ทำทางนี้ต้น
ไม่แกะซะก่อนไง
โอ้โห
ส้มอะ
ตาย
ทำสี่ทาง
ทอง
มันใส่ไปยังอันนี้ไม้อะไร
ใช่แล้วเอา
ได้แล้วพ่อ
อันนี้อันนี้ไม้อะไร
เอานั้นมาใส่ยาพืชใส่ยาพืชใส่ตรงกลางเออตรงไหนก็ได้
ใส่เบี้ยเนี่ย
ใส่เบี้ยใส่เบี้ยเบี้ยใส่ใบใบมันเยอะ
อ่ะฝนหยุดตกแล้ว
เออพอพอเสร็จ
เอ้าก็
ฝนน้ำมนต์ตอนตอนนี้ไง
เลิกแล้วนี่ไง
เออเมื่อกี้เขาพรมน้ำมนต์ให้
ขนุน
โอ้น่าอยู่หลังบ้าน
เทวดาพรมน้ำมนต์
ขนมตรงไหนวะ
หลังสุดเลยใช่ไหม
ตรงเอาไอ้ข้างหน้ามันไม่ต้องแล้ว
ข้างนอกจ้างมาเลย
หน้าไม่ต้องใส่
อายเพื่อ
หลังบ้านอยู่นี่ใช่ไหม
บ้านนี้
หลังบ้านอยู่นี่เราก็นู่น
ขนุนต้องอยู่หลังบ้านเด็กนะ
อืม
อ่าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นเอาเฮ้ยแล้วเขาตอกเอาสีแดง
เออ
เขาตอกเอาเอาดิ
เอ๊ะ
ใส่หลุมเหมือนกันปะ
ตอบ ใช่ใช่
โอ้ยอันเนี้ยห้องน้ำใส่ลมนี่ก่อนใช่ปะเนี่ยลงไป
ส่งบันดาลส่งบันดาลไปหน้าบ้านเลย
โดนใส่หัวคนนะ
เฮ้ยตรงระเบียงอะตรงอารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ย
ฮะ อ๋อ มีนี่ด้วย
บนกันเออ
มันไม่ถึงเรื่องไหนอะ
เออ เออมันไม่
นั่นไงแบบเขานั่นไงจั่วหน้าบ้าน แบบนั้นน่ะนู่นน่ะ
ไป
หน้าเบี้ยอยู่นี่อีก
หลังนู้นน่ะ